วันที่ 18 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 13:15 น.ตามเวลาท้องถิ่นของสาธารณรัฐสิงคโปร์ ซึ่งเร็วกว่าเวลาที่ประเทศไทย 1 ชั่วโมง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปโรงเรียน NorthLight นางซังมีฮา ผู้อำนวยการโรงเรียน NorthLight กราบบังคมทูลรายงานเรื่องการสอนในชั้นเรียนเด็กพิเศษ รวมทั้งการพัฒนาทักษะทางกายภาพของเด็กนักเรียน และทอดพระเนตรการเรียนการสอนวิชาภาษาอังกฤษ และการสาธิตการใช้อุปกรณ์ส่งเสริมการเรียนภาษาอังกฤษ โรงเรียน NorthLight เป็นโรงเรียนแห่งแรกในสาธารณรัฐสิงคโปร์ที่ก่อตั้งขึ้นสำหรับนักเรียนที่ต้องการความช่วยเหลือเป็นพิเศษ นักเรียนที่ไม่สามารถผ่านการสอบเข้าเรียนในระดับมัธยมศึกษาของระบบการศึกษาปกติ มีปัญหาทางด้านการเรียนรู้ มีทักษะด้านภาษาและคณิตศาสตร์ต่ำกว่ามาตรฐาน ซึ่งส่วนใหญ่ครอบครัวมีปัญหาหรือมีรายได้ต่ำมาก โรงเรียนเปิดสอนในระดับมัธยมศึกษาเป็นเวลา 4 ปี ประกอบด้วยการเรียนพื้นฐานใน 2 ปีแรก และหลักสูตร ITE Skill Certificate ISC ใน 2 ปี และหลักสูตร ITE Skill Certificate ISC ใน 2 ปีหลัง ซึ่งเป็นหลักสูตรเฉพาะเน้นการฝึกหัดเพื่อการประกอบอาชีพเป็นส่วนใหญ่ รวมทั้งฝึกทักษะทางบุคลิกภาพ และการสอนในห้องเรียนปกติที่เน้นภาษาอังกฤษ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยีสารสนเทศ โอกาสนี้ทอดพระเนตรวิดีทัศน์โครงการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาและวัฒนธรรมระยะสั้น ซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนาและสาธารณรัฐสิงคโปร์ร่วมกันทำขึ้นเมื่อปี 2556 เพื่อเปิดโอกาสให้นักเรียนที่กำลังศึกษาในระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หลักสูตรสายอาชีพที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกล ซึ่งมูลนิธิชัยพัฒนาสนับสนุนจำนวน 4 โรงเรียนได้เปิดโลกทัศน์เป็นแรงบันดาลใจในการศึกษาอาชีวศึกษา ได้เรียนรู้เทคโนโลยีที่ทันสมัยของประเทศสิงคโปร์ เพื่อนำความรู้และประสบการณ์ที่ได้มาประยุกต์ใช้ในการศึกษาสายอาชีพของตนต่อไป ปัจจุบันโครงการแลกเปลี่ยนทางการศึกษาและวัฒนธรรมระยะสั้นเป็นรุ่นที่ 5 จัดขึ้นระหว่างวันที่ 17-21 กรกฎาคม 2565 ปีนี้มีนักเรียนและครูจากประเทศไทยเข้าร่วมโครงการทั้งหมด 12 คน จาก 4 โรงเรียนได้แก่ โรงเรียนวังน้อย พนมยงค์วิทยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โรงเรียนคุระบุรีชัยพัฒนาพิทยาคม จังหวัดพังงา โรงเรียนอุดมศาสตร์วิทยา และโรงเรียนศรีฟาริดาบารูวิทยา จังหวัดยะลา เด็กนักเรียนจากไทยและสาธารณรัฐสิงคโปร์ได้นำเสนอปัญหาสิ่งแวดล้อม และปัญหาที่เกิดขึ้นภายในโรงเรียน NorthLight รวมทั้งร่วมเสนอแนวทางการแก้ปัญหาดังกล่าวอย่างสร้างสรรค์ ต่อจากนั้นทอดพระเนตรโรงแรมชาย โรงแรมนี้เป็นห้องเรียนการโรงแรมของโรงเรียน NorthLight เป็นโรงแรมเสมือนจริงขนาดเล็ก นำเทคโนโลยีใหม่ๆ คือ Peanut Robot หุ่นยนต์ที่สั่งการได้ด้วยเสียงมาใช้งานในโรงแรมเช่น การนำตุ๊กตาหมีไปส่งที่ห้องพัก นอกจากนี้ทอดพระเนตรการใช้แอปพลิเคชัน ในการจัดการควบคุมระบบของห้องพักเช่น สั่งให้เปิดปิดไฟ และสั่งให้เปิดเพลง ทอดพระเนตรห้องกีฬาในร่ม สาธิตการบินโดรน ที่สามารถถ่ายรูปและอัดวิดีโอการทำกิจกรรมต่างๆ ของโรงเรียนในมุมสูง พร้อมทั้งสาธิตการปีนหน้าผาจำลอง กิจกรรมที่นอกจากจะเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงแล้ว ยังต้องอาศัยทักษะในการแก้ปัญหา เป็นกิจกรรมที่มีความท้าทาย และต้องใช้ความคิดควบคู่ไปกับการใช้พลังกาย ช่วยเสริมสร้างความมั่นใจในการตัดสินใจแก้ปัญหาต่างๆ ให้นักเรียน การตั้งโรงเรียน NorthLight ของรัฐบาลสิงคโปร์เพื่อต้องการให้นักเรียนที่มีปัญหาด้านการเรียนรู้ หรือมีปัญหาครอบครัว ได้เรียนหลักสูตรพิเศษ มีความมั่นใจในตัวเอง ช่วยเหลือตนเองได้ และเมื่อจบการศึกษาแล้ว สามารถออกไปประกอบอาชีพได้ ไม่เป็นปัญหาของสังคมหรือประเทศชาติ การที่นักเรียนทั้งชาวไทยและสิงคโปร์ได้เข้าร่วมโครงการนี้ทำให้เด็กได้มีโอกาสพัฒนาตนเอง เสริมสร้างความมั่นใจและกล้าแสดงออก รวมทั้งพัฒนาทักษะด้านอื่นๆ เช่น การผูกมิตรกับเพื่อนต่างภาษา ต่างวัฒนธรรม และการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า ตั้งใจเรียนเพื่อเป็นแบบอย่างที่ดี ส่งผลให้การเรียนดีขึ้น เป็นแบบอย่างและเป็นแรงบันดาลใจให้เพื่อนนักเรียนด้วยกัน และนักเรียนรุ่นน้องในโรงเรียนคนอื่น ๆ และยังเป็นการสร้างมิตรภาพและความร่วมมือ ด้านการพัฒนาทางการศึกษาระหว่างประเทศไทย กับสาธารณรัฐสิงคโปร์ เวลา 18 นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินไปหอศิลป์พฤกษศาสตร์ ทอดพระเนตรนิทรรศการ Flower Obsession Plant Collecting in East Asia คศ 1600 ถึง 1900 เป็นนิทรรศการชั่วคราว จัดแสดงระหว่างวันที่ 23 เมษายน ถึง 23 ตุลาคม 2565 เป็นการรวบรวมผลงานภาพวาดและบรรยายประวัติความเป็นมาของภาพวาดพฤกษศาสตร์ในเอเชียตะวันออก ประกอบด้วย ผลงานของนักพฤกษศาสตร์ญี่ปุ่น ได้แก่ ภาพวาดดอกไม้ ประวัติศาสตร์การพัฒนาจากการศึกษาที่มา และคุณสมบัติของวัสดุ หรือสารที่ใช้ในการประกอบเวชกรรม ซึ่งมีคุณค่าทางพฤกษศาสตร์ การทำสวนในสมัยเอโดะ ภาพประกอบพันไม้ในแต่ละยุคสมัย สารานุกรมพฤกษศาสตร์ สารานุกรมของพันไม้ กล้วยไม้ ผักบุ้ง ดอกโบตัน ดอกบัว ดอกเบญจมาศ ดอกไอริส และดอกลิลลี่ ที่ชั้น 2 ทอดพระเนตรการจัดแสดงศิลปะพฤกษศาสตร์แบบถาวรของสาธารณรัฐสิงคโปร์ มีภาพวาดพฤกษศาสตร์มากกว่า 2,000 ภาพ ภาพสเก็ต ภาพวาดลายเส้น และภาพถ่ายจำนวนมาก เป็นการจัดแสดงผลงานศิลปะในรูปแบบต่างๆ ตั้งแต่ภาพสีน้ำต้นฉบับ ภาพวาดด้วยหมึก ภาพพิมพ์และบล็อกการพิมพ์งานศิลปะชั้นเยี่ยม ที่จัดแสดงได้แก่ ภาพวาดของนายเจมส์เดอร์อัลวิส ศิลปินพฤกษศาสตร์คนแรกในปี 2433 และภาพสีน้ำสมัยใหม่ของศิลปินชื่อดัง นางไวไวโฮฟ ผู้เข้าชมสามารถทดลองใช้เทคนิคต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับวาดภาพประกอบทางพฤกษศาสตร์เช่น การร่างภาพคร่าวๆ การผสมสี และการจัดวางองค์ประกอบภาพ ซึ่งจัดไว้ในห้องที่สามารถชมทัศนียภาพอันร่มรื่นของพื้นที่ป่าโดยรอบได้ด้วย หอศิลป์พฤกษศาสตร์นี้ตั้งอยู่ภายในสวนพฤกษศาสตร์สิงคโปร์ สร้างขึ้นปี 2449 เป็นหนึ่งในอาคารอนุรักษ์ของสวนพฤกษศาสตร์ที่ปรับปรุงใหม่ จัดทำขึ้นเพื่อให้ผู้เข้าชมทราบถึงประวัติความเป็นมาของพฤกษศาสตร์จากนานาประเทศในเอเชียตะวันออกผ่านงานศิลปะ ได้เห็นความงดงามของงานศิลปะจากศิลปินชื่อดังที่ถ่ายทอดออกมาได้อย่างสวยงามน่าประทับใจ มีบทบาทสำคัญต่อการถ่ายทอดวิทยาศาสตร์เกี่ยวกับพืชในสาธารณรัฐสิงคโปร์และภูมิภาค ผ่านศิลปะช่วยสร้างแรงบันดาลใจต่อมนุษย์ให้เกิดความซาบซึ้งและเห็นคุณค่าของธรรมชาติรอบตัว วันที่ 19 กรกฎาคม พุทธศักราช 2565 เวลา 8:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จออกณห้องรับรองที่ประทับโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลสิงคโปร์ พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายชุตินทร์คงศักดิ์ เอกอัครราชทูตณสิงคโปร์และภริยา ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร3เหล่าทัพ ประจำสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ เฝ้าทูลละอองพระบาท รับพระราชทานของที่ระลึกในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ เวลา 11 นาฬิกาเสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมอินเตอร์คอนติเนนทัลสิงคโปร์ไปโรงแรมสวิสโซเทลเดอะสแตมฟอร์ด พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายลีเซียนลุงนายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์และนางโฮชิงภริยานายกรัฐมนตรีสาธารณรัฐสิงคโปร์ตั้งพระกระยาหารกลางวันถวายในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนสาธารณรัฐสิงคโปร์ เวลา 13:30 น.สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปห้องรับรองพิเศษท่าอากาศยานชางงี นายชุตินทร์คงศักดิ์ เอกอัครราชทูตณสิงคโปร์และภริยา ผู้ช่วยทูตฝ่ายทหาร3เหล่าทัพ และข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตณสิงคโปร์ นายเควินช็อก เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสิงคโปร์ประจำประเทศไทย นางคอนสแตนซี อธิบดีกรมเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ 2 กระทรวงการต่างประเทศ สาธารณรัฐสิงคโปร์ เฝ้าทูลละอองพระบาทส่งเสด็จ และประทับเครื่องบินพระที่นั่งของกองทัพอากาศเที่ยวบินพิเศษที่ RTAF 242 เสด็จพระราชดำเนินจากสาธารณรัฐสิงคโปร์กลับประเทศไทย โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงาน